ครับวันนี้ครับเราจะมาเปลี่ยนบูชคันเกียร์นะครับ นะครับบูชคันเกียร์ของ Isuzu D-Max นะครับเราก็สั่งซื้อนะครับมาจากศูนย์บริการเลยนะครับ อ่าเป็นบูชทองเหลืองครับตีตา Isuzu พร้อมแถม จระบีมาให้ด้วยนะครับอาการคือยังไงครับ
มันเป็นแบบ
นี่ครับ อ่ามันไม่ smooth ครับมันไม่ลื่นครับก็ก็แก๊กแก๊กนะครับตอนนี้ก็ทำการเปลี่ยนครับ ขั้นตอนแรกก็ถอดในส่วนของเก๊ะนะครับเก๊ะเก็บของนะครับ นะครับตอนแรกก็ถอดเก๊ะออกนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับตัวมาก็จะถอดในส่วนของตัวคลุม คันเกียร์นะครับตัวคลุมคันเกียร์ครับ โดยการคลายสกรูด้านข้างตรงนี้ครับสองฝั่งครับซ้ายขวานะครับ สองฝั่งซ้ายขวา นะครับโดยช่างออฟนะครับครูออฟเรานะครับ
ศึกษาจาก ผมศึกษาจาก YouTube มาแล้วครับ
นี่ครับ ทำ YouTube ไปเลยครับ
ช่าง YouTube
สกรูนิดเดียวครับ ทุกคนทำได้ครับราคาไม่แพงครับทำเองก็ได้ครับ ถ้าไม่มั่นใจก็แวะเวียนเข้ามาครับ วิไลเทคนิคนครอุบลครับ ช่างยนต์เราครับ นี่ครับถอดสกรูสองตัวครับ แล้วก็หมุนคันเกียร์ออกนะครับ นี่ครับหัวเกียร์ถอดออกครับแล้วก็ยกออกได้เลยนะครับ ครับหลุดแล้วครับหลุดแล้วนะครับทีนี้เราก็จะยกออกมาเลยครับ นี่ครับ ครับก็จะถอดสกรูจำนวนสองตัวแล้วก็น็อตตัวเมียเบอร์สิบอีกสองตัวนะครับสองฝั่งนะครับก็สามารถ ยกฝาครอบชุด จากนั้นก็ ทำการยกออกได้เราก็จะยกนะครับ ชุดยางคลุมนะครับคันเกียร์ออกเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะเห็นในส่วนของชุดน็อตยึดคันเกียร์เป็นน็อตเบอร์สิบสองอีกสามตัวครับ
มันจะเป็น
อาการคือมันจะไม่
ไม่สม
แน่นเนาะไม่แน่นเนาะมันจะหลวมนะครับก็แก๊กก็แก๊กอยู่อย่างนี้ครับแล้วก็เปลี่ยนครับ
ตามอายุการใช้งาน รถเบอร์สิบสอง
เพราะของเก่ามันเป็นบูชพลาสติกใช่ไหมครับอ่าของเก่าเป็นบูชพลาสติกเราก็เอาเป็น บูชทองเหลืองมานะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับบูชทองเหลืองเรา นะครับแบบนี้เลยทนทานแน่นอนครับ
ตัวทีได้ไหมตัวทีได้
ใช้ตัวทีไปเลยครับ ครับอากาศร้อนมากครับวันนี้ครับทำงานวันนี้ดูเหงื่อช่างครับ ให้ดูบรรยากาศช่างทำงานครับเวลาช่างทำงานก็อย่าไปต่อราคาเขานะครับ ดูวิธีการทำแล้วเหมือนง่ายๆครับแต่ว่าความร้อนแบบเยอะครับ ร้อนครับร้อนครับ นี่ก็คลายน็อตเบอร์สิบสองครับคลายน็อตเบอร์สิบสองออกสามตัวก็ยกคันเกียร์ออกได้เลยครับไม่ยากครับ สามารถเปลี่ยนเองก็ได้ครับ สามารถสั่งซื้อตาม Shopee Lazada ได้เลยครับ ออนไลน์โดยทั่วไปก็มีขายครับ หรือไม่งั้นอยากได้ของแท้ก็ที่ศูนย์บริการครับก็มีให้บริการนะครับ ตัวนี้เป็นบูชคันเกียร์นะครับ อตอนนี้ถอดน็อตเบอร์สิบสองออกหมดแล้วครับ นี่ครับเราก็จะเห็นในส่วนของชุดบูชคันเกียร์เห็นไหมครับตัวนี้บูชหายไปแล้วนะครับ หายไปแล้วนะครับบูชพลาสติกมันหายแล้วหล่นลงไปไหนครับ
หายไปไหนไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับ
น่าจะลงไปข้างล่างเรียบร้อยแล้วครับโอเคครับ นี่นะครับในส่วนของบูชคันเกียร์เราถอดมาแล้วนะครับเราก็จะทำการในส่วนของการถอดนะครับหัวบูชตรงล่างแล้วก็ บูชตัวกลางตัวใหญ่นะครับแล้วก็ บูชด้านข้างสองตัวตรงนี้หายไปแล้วนะครับ หายไปแล้วแตกไปแล้วนะครับนี่แหละครับทำให้มันเกิดการโยกแล้วก็เข้าเกียร์ เหมือนจะไม่ตรงตำแหน่งครับมีผลทำให้เข้าเกียร์ไม่ตรงตำแหน่งด้วยนะครับ ครับเราจะทำการถอดครับ ตัวแรกครับใช้คีม บิดออกเลยนะครับก็จะแน่นอยู่นะครับตัวล่างตัวนี้นี่ครับออกเรียบร้อยครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวใหญ่ครับ
จะยากหน่อย
ครับออกมาเรียบร้อยครับตัวที่เราจะเปลี่ยนครับ ครับทีนี้เราจะประกอบนะครับก็จะมีจระบีแถมมาด้วยนะครับนี่ครับจระบีครับ ก็ใส่ที่ตัวบูชยางนะครับบูชยางตัวนี้ครับ ตรงรุ่นเป๊ะๆเลยนะครับแล้วก็จระบีใส่ที่หัวคันเกียร์พวกนี้ครับ ก็สามารถไปทำเองก็ได้นะครับ ไม่มีขั้นตอนอะไรยุ่งยากครับสามารถที่จะ ทำได้ง่ายครับราคาไม่แพงด้วยครับบูชเหล่านี้ครับ ครับไอตัวบูชพลาสติกตัวนี้ยังไงก็ไม่เสียครับ กดลงครับกรึบเรียบร้อยครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ฉะนั้นบูชสองตัวนี้เราก็ไปใส่ข้างในนะครับ
ใส่ด้านข้างเลยครับ
อ่าใส่ข้างๆครับ โอเค ตัวนี้ก็ ไปใส่ที่ในตัวเกียร์นะครับ ครับตอนนี้ช่างก็นำบูชคันเกียร์มาแล้วนะครับเราก็จะประกอบทันทีเลยครับ จระบีลงหล่อลื่นในส่วนของ ตรงบูชครับ นะครับเราก็สวมลงไปก่อนนะครับ นะครับสวมลงไปที่บูชกันก่อนนะครับตรงเป๊ะครับบูชขนาดเดียวกันเลยครับ
โอเค
นะครับนี่ครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ แต่ว่า ก็ประกอบได้เลยครับทีนี้ครับดันลงไปในตรงรูครับ เรียบร้อยเข้าตำแหน่งครับ ถ้าเข้าตำแหน่งจะปิดฝาโดยง่ายครับ ถ้าไม่เข้าตำแหน่ง แล้วก็อย่าลืมนะครับตำแหน่งคันเกียร์ต้องถูกต้องนะครับ หมุนกลับด้านเดี๋ยวเวลาเข้าเกียร์ หนึ่งเกียร์สามเกียร์ห้านะครับ ไปชน ตำแหน่งอะไรนะตำแหน่ง เปิดแอร์นะครับ <laughs> ก็ฝากระมัดระวังครับ ต้องหมุนมาเอียงลงไปหาด้านหลังนะครับ นี่ก็ขันน็อตขันยึดสกรูกับตำแหน่งเดิมลำดับขั้นตอนการประกอบเลยนะครับ ก็ตรงนี้ไม่น่าจะต้องถ่ายให้เสียเวลาครับตัวนี้เดี๋ยวเสียเวลาพวกเราดูกันเฉยๆครับ ขอบคุณครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ